ค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านคะก่อนเบรกนะคะดรยุ้ยได้เล่าให้เราฟังถึงเรื่องของงานวิจัยของกระเทียมนะคะในการปรับสมดุลในเลือด และการป้องกันหัวใจและหลอดเลือด มีเรื่องที่น่าสนใจคือกระเทียมเนี่ยไปลดบริเวณที่มีแผล ในหลอดเลือดแดงได้ด้วยนะคะลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหลอดเลือดแดงใหญ่ที่ไปเลี้ยงหัวใจ อันนี้เป็นงานวิจัยแน่ๆเลยค่ะแต่อยากถามดรต่อว่างานวิจัยที่น่าสนใจของกระเทียมมีอะไรอีกบ้างคะดรคะ
มีงานวิจัยแบบ Meta Analysis ค่ะ ตีพิมพ์วารสารการแพทย์ชื่อ Nutri Ref ปี สองพันสิบสาม พบว่าการบริโภคกระเทียมน่าจะเป็นทางเลือกค่ะ ในการนำมารักษาภาวะไขมันในเลือดสูง แบบที่สูงแต่ยังไม่ถึงระดับที่ต้องใช้ยาค่ะ โดยประมาณ
ค่ะโดยประมาณนะคะ
อืม ประมาณนี้แหละ
<laughs> ก่อนที่จะไปประมาณนี้แหละเนี่ยนะคะคุณยุ้ยคุณยุ้ยอธิบายถึงงานวิจัย
ฮะ
ที่พูดถึงเมื่อกี้นิดนึงนะคะ Meta Analysis ใช่ไหมคะ
Meta Analysis
ค่ะ ค่ะก็ให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะคะโหเดี๋ยวนี้นี่ศัพท์ใหม่ทุกตอนเลยอ่ะเหมือนนั่งอยู่ในห้องเลคเชอร์เลยเดี๋ยวทวนก่อนนะคะพูดผิดหรือเปล่าไม่รู้งานวิจัยแบบ Meta Analysis
ว้าว
<laughs> อธิบายทีนะคะ
ภาษาเนี่ยค่ะ ภาษายึกยือวรรณคำ
ยือวันละคำแต่เราได้ประโยชน์นะคะเราได้รู้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะ งานวิจัยแบบ Meta Analysis เป็นการทำวิจัยวิธีการหนึ่งค่ะ ซึ่งตัววิจัยหรือว่าคณะผู้วิจัยเนี่ย เขาก็จะรวบรวมงานวิจัยหลายๆงานวิจัย แล้วก็มาผ่านกระบวนการวิจัยอย่างเป็นระบบค่ะ พร้อมทั้งมีการประเมินวิธีการวิจัยแต่ละวิธีอาจจะแยกเป็นกลุ่ม ตามวิธีวิจัย แล้วก็ใช้สถิติชั้นสูงค่ะในการวิเคราะห์ประมวลผล แล้วก็ทำการสรุปผลงานวิจัยค่ะ ซึ่งอาจจะสอดคล้องกันหรือแตกต่างกัน สรุปว่า Meta Analysis เป็นการรวบรวมงานวิจัยขนาดใหญ่ค่ะ แล้วมาวิจัยซ้ำในผลของการวิจัยโดยแยกเป็นวิธีการ มันจะได้ด้วยวิธีการนี้เนี่ย เขาถือว่าเป็นขบวนการทางการวิจัยที่น่าเชื่อถือมากที่สุด
ค่ะแล้วในรูปแบบล่ะคะดรคะในรูปแบบของผลิตภัณฑ์กระเทียมที่มีผลต่อการออกฤทธิ์มีไหมอะเพราะว่า
อ๋อมีมี
คือ เพราะว่าในแต่ละแต่ละมันมีหลายรูปแบบมากกันนะคะแล้วใน
ใช่มี มีหลายรูปแบบค่ะ
แล้วในท้องตลาดก็มีเยอะแยะไปหมดเลยนะคะทีนี้อันที่เป็นกระเทียมที่มีผลต่อการออกฤทธิ์ เอ่ออยากเทียบกับในท้องตลาดให้ให้ดรอธิบายให้ฟังเทียบสักนิดหนึ่งเถอะค่ะ
ก็มีงานวิจัยบางชิ้นค่ะ บอกว่าการกินกระเทียมผงอาจจะไม่ให้ผลค่ะ หรือให้ผลต่ำมากในเรื่องของการลดไขมันในเลือด เพราะว่ากระเทียมผงเนี่ยจะมีสารออกฤทธิ์ชื่ออะลิซินน้อยมากค่ะ ในกรณีที่เราต้องการลดไขมันในเลือด น้ำมันกระเทียมหรือกระเทียมบ่มสกัดจะให้ผลที่ดีกว่าค่ะ ต่างกับเรื่องของการลดความดันโลหิต ซึ่งกระเทียมผงก็ได้ผลเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นไขมันเนี่ยควรจะเป็น กระเทียมน้ำมัน น้ำมันกระเทียมอย่างนี้ หรือกระเทียมบ่มสกัดค่ะ อันนี้มาจากบทความทางการแพทย์ตีพิมพ์ในงานวิจัยในวารสารการแพทย์ชื่อไฟโตเทอราเปียปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ค่ะ
ตามความเข้าใจของพี่นะคะ คือเมื่อกี้นี้ที่ถ้าเป็นผงบดบดบดกันเนี่ยมันก็จะปนกันหลายอย่างนะคะไอ้ปริมาณที่จะออกฤทธิ์จริงๆมันก็อาจจะ
อ่ะ อะลิซินน้อยแต่ว่าลดความดันได้ค่ะ
ลดได้แต่มันก็
แต่ถ้า
แต่ถ้าจะเอาแน่ๆเลยเนี่ยนะคะ
ใช่ แต่ถ้าจะเอาไขนี่นะอันนี้พี่เปิ้ล
เป็น
ถ้าจะเอาไขมันความดัน
นี่ค่ะ Garlic Plus นะคะอันนี้โชว์อีกทีนะคะตัว
ฮะ
Garlic Plus ของไทยทำเนี่ยค่ะใช้น้ำมันกระเทียมเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
หาตรงๆ
ค่ะค่ะก็เลยได้หมดเลยทั้งไขมันความดันใช่ไหมคะคุณยุ้ยคะ
ใช่ค่ะ คือในเรื่องของการกินกระเทียมในรูปแบบต่างๆ กับผลของการป้องกันหลอดเลือดแดงแข็งเนี่ย มีตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ชื่อไลปิดในปี สองพันหนึ่ง ค่ะ เขาบอกว่าการกินกระเทียมเนี่ยทำให้ลดการเกิดไขมันเกาะ ผนังหลอดเลือดด้านในค่ะ สารออกฤทธิ์ที่ให้ผลอันนี้ก็คืออะลิซินที่ละลายในน้ำมัน แล้วก็ เอสอะลิลซิสเตอีน ซึ่งมันมีอยู่ในกระเทียมบ่มสกัดค่ะ แล้วก็มีสารอีกตัวหนึ่งชื่อไดอะลิลไดซัลไฟด์กับอะลิซินมีอยู่ในน้ำมันกระเทียมแบบสกัดเย็น
นี่มาถามดรอีกอะค่ะว่านอกจากสูตร Garlic Plus ของไทยทำแล้วเนี่ยนะคะไทยทำยังมีอีกสูตรหนึ่งนะคะซึ่ง เหมาะสำหรับคนที่มีไขมันตัวไม่ดีคือ แอล ดี แอล แต่คุณยุ้ยบอกว่ามันมี
มันบอกไม่ได้
มันบอกไม่ได้
ใช
แอ่ล ดี แอล เนี่ยนะคะถ้ามี แอล ดี แอล สูงเนี่ยเรามีตัวคอล่าชื่อคอล่านะคะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอโชว์ก่อนนะคะคอล่านี่จะช่วยเรื่อง แอล ดี แอล สูง ได้ นะคะตัวนี้แต่จะถามดรยุ้ยค่ะว่า คนที่มี แอล ดี แอล สูงเนี่ยมันอันตรายไหมคะ
คือยุ้ยคิดว่ามันมันตอบยากมากๆ เพราะว่า แอล ดี แอล มี subtype ค่ะ คือมันมีหลายชนิดมี แอล ดี แอล เอ แอล ดี แอล บี อย่าง แอล ดี แอล เอ เนี่ยมันตัวใหญ่ แอล ดี แอล เอ ใหญ่ๆนะ ตัวมันใหญ่ ตัวนี้ไม่ค่อยอันตราย แต่ยังไงก็ตามค่ะ ไม่ว่าเราจะมี แอล ดี แอล ชนิด A หรือ B หรือ subtype เล็กๆ เนี่ย ถ้าเราเครียดอะค่ะ ร่างกายก็จะมีอนุมูลอิสระเยอะมาก และระหว่างที่ แอล ดี แอล เนี่ยล่องลอยไปตามกระแสเลือด ถ้ามันไปเจอกับอนุมูลอิสระเนี่ย มันจะก่อตัวเป็นสารที่เรียกว่า foam cell แล้ว foam cell นี่แหละเป็นตัวที่เกาะหลอดเลือดได้ค่ะ ทำให้หลอดเลือดอุดตัน
อย่างนี้คนที่มี แอล ดี แอล สูงควรกินคอล่านะคะตัวที่ได้โชว์ไปเมื่อกี้นะคะคอล่าร่วมด้วยนะคะกับกระเทียมนะคะ
ค่ะ
ร่วมกันเป็นสองตัวเลยนะคะ
ใช่
คุณยุ้ยช่วยอธิบายส่วนประกอบต่างๆในสูตรของคอล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยนะคะ
คอล่าเนี่ยประกอบด้วยเลซิตินค่ะ จุดเด่นคืองานวิจัยป้องกันไขมันจับตัวที่ผนังหลอดเลือดค่ะ อาร์ติโชกเป็นพืชพื้นเมืองของแอฟริกาเหนือ สารออกฤทธิ์ชื่อไซนารีนค่ะ ลดไขมันในเลือดทั้ง แอล ดี แอล และไตรกลีเซอไรด์ ในขณะที่กระเทียมมีผลก้ำกึ่งค่ะในเรื่องของ แอล ดี แอล ตัวอาร์ติโชกยังมีงานวิจัยเพิ่ม เอช ดี แอล ค่ะ แล้วก็มี สารกลุ่มฟลาโวนอยด์ค่ะช่วยบำบัดอาการตับอักเสบเรื้อรังซึ่งต่างกับยาลดไขมันกลุ่มสแตตินซึ่งทำให้ค่าอักเสบของตับสูงขึ้นเวลาคุณหมอจ่ายเขาก็ต้องสั่งวัด ค่าตับเป็นระยะเนาะ ในคอล่าเรายังใส่กระเทียมสกัดแต่คราวนี้เราใส่ในรูปแบบผงเนื่องจากว่าสารตัวอื่นในคอล่ามันเยอะมากค่ะจนคอล่าไม่สามารถบรรจุในแคปซูลได้ต้องปอกเม็ดเอาแบบนี้ สูตรคอล่าก็จะเหมาะกับคนที่ไตรกลีเซอไรด์สูง แอล ดี แอล สูงส่วน น้ำมันกระเทียมในกาลิกพลัสก็เหมาะกับไขมันความดันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพิ่ม เอช ดี แอล ได้ด้วย แล้วก็เรื่องของลดไตรกลีเซอไรด์แบบนี้
นะคะทั้งหมดนี้นะคะคืออยากจะมาชักชวนค่ะว่ามาลดไขมันในเลือดกันแบบชะลอวัยกันเถอะค่ะนะคะหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราพูดคุยกันหรือสนใจผลิตภัณฑ์สอบถามกันเข้ามาได้เลยที่ ไลน์ at Top Shopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะวันนี้เราแจกอีกแล้วค่ะสเปรย์ลำไย
รางวัลเหรียญทองนวัตกรรมผลิตภัณฑ์โลก
ค่ะ
ไอ ที อี ลอนดอน สองศูนย์สองหนึ่ง เป็นลำไยจากหริปุญชัย
ค่ะนะคะแจกทุกออเดอร์เลยนะคะแล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ที่
ค่ะค่ะ
เจ เค เอ็น สิบแปด Top News ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
top top ขอให้แข็งแรงและมีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ